คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยพูด ดูนิ่งๆ เงียบๆ ดูเหมือนจะเงอะงะ หรือแม้กระทั่งดูไม่โอ้อวด ดูเหมือนจะไม่มีดีอะไรเลย ในสายตาหลายๆ คนอาจจะมองว่าคนนี้ไม่เก่ง หรือบางครั้งอาจจะถูกมองว่าเขาโง่ในสายตาของคนอื่นๆก็ได้ค่ะ แต่สุดท้ายแล้ว คนที่ถูกมองแบบนั้น กลับกลายเป็นคนที่ได้รับความไว้วางใจ และกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด แน่นอนค่ะ ในโลกของการแข่งขัน บางครั้งการแกล้งโง่ไม่ใช่แค่เรื่องของการถ่อมตนนะคะ แต่มันเป็นกลยุทธ์ที่ชาญฉลาด ที่จะช่วยให้คุณได้รับโอกาสมากขึ้น ช่วยให้คุณควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ดีขึ้น และก็ช่วยให้คุณได้เข้าใกล้ความสำเร็จง่ายขึ้นค่ะ แตกต่างจากคนที่เก่ง แล้วพยายามอวดตัวว่าตัวเองเก่ง พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้คนรู้ว่าตัวเองเก่งกว่าใครเหนือกว่าใคร ทำอะไรก็ชนะ ทำอะไรก็เป็นที่ต้องการและจับจ้องของผู้คน บุคคลเหล่านั้นถึงจะเก่งมากๆ แต่การจะประสบความสำเร็จจะเป็นไปได้ยาก เพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะชื่นชอบคนที่เก่งกว่าตัวเองนั่นเองค่ะ ดังนั้นบางครั้งแทนที่เขาจะเก่งแล้วประสบความสำเร็จ กลับโดนสกัดดาวรุ่งซะก่อน ดังนั้นวิธีการแกล้งโง่ก็เลยเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จได้ค่ะ และแน่นอน วันนี้ครูเก๋จะพาคุณไปรู้จักกับพลังของการแกล้งโง่ และทำไมมันช่วยให้หลายคนได้ดี พร้อมกับเรื่องราวของบุคคลที่เขาใช้กลยุทธ์นี้ จนเขากลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จระดับตำนานเลยล่ะค่ะ รับรองว่าถ้าครูเก๋เอ่ยชื่อไป คุณเองรู้จักเขาอย่างแน่นอน ก่อนอื่นมารู้ก่อนนะคะ ว่าทำไมการแกล้งโง่จึงเป็นกลยุทธ์ที่ได้ผล ในโลกของธุรกิจ ในโลกของการแข่งขัน ในโลกของปัจจุบันที่ทุกอย่างดำเนินการไปอย่างรวดเร็ว หลายครั้งที่คนฉลาดเกินไป มักจะตกเป็นเป้าของการแข่งขัน หรือถูกมองว่าเก่งเกิน อวดเกิน บางครั้งบางคนอาจจะมองว่าเป็นภัยคุกคาม แต่คนที่แกล้งโง่ มักจะได้รับความไว้วางใจ ได้รับโอกาส และสามารถสังเกตเรียนรู้ได้ โดยไม่ถูกจับตามองมากเกินไปค่ะ ข้อดีของการที่คุณเป็นคนเก่ง แต่คุณไม่ได้อวดอ้างสรรพคุณตัวเองมากจนเกินไปมีดังนี้ค่ะ ลดความคาดหวังจากผู้อื่น ทำให้คุณสามารถทำงานได้โดยไม่มีแรงกดดัน ข้อที่ 2 คุณจะได้รับข้อมูลที่แท้จริงจากคนรอบข้าง เพราะเขาไม่มีใครระแวง ว่าคุณจะมาเอาชนะ ว่าคุณจะมาชิงดีชิงเด่นจากเขา เขาก็เลยให้ข้อมูลโดยไม่ปิดบังใดๆ ข้อ 3 คุณสามารถควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ดีกว่า เพราะคนอื่นมักจะประเมินคุณต่ำกว่าความเป็นจริง ดังนั้น คุณจึงสามารถเข้ากับผู้คนได้ง่าย อยู่ในทุกสถานการณ์ และคุณก็ควบคุมสิ่งต่างๆได้ง่ายด้วยนั่นเองค่ะ วิธีการแกล้งโง่ให้ได้ผล มันก็มีวิธีการนะคะ บางครั้งคุณอาจจะใช้วิธีการนี้สำหรับที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ หรือคุณเองอาจจะรู้วิธีการนี้ เพื่อนำไปปรับใช้กับสถานการณ์ต่างๆก็ได้ค่ะ ข้อที่ 1 คุณต้องฟังให้มากกว่าพูด การแกล้งบางครั้งก็คือการแกล้งไม่รู้ในบางเรื่องบ้าง ถ้าเกิดว่าคุณรู้แล้วคุณพูดทุกอย่างออกไป ผู้คนก็จะคิดว่าคุณเก่งแล้วคุณรู้แล้ว เขาก็จะไม่ยอมให้ข้อมูลอะไรกับคุณทั้งนั้นค่ะ ดังนั้นถ้าคุณพูดน้อย คุณตั้งใจฟัง พวกเขาก็จะให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับคุณ อย่าลืมนะคะ เรื่องบางเรื่องที่คุณรู้แล้ว แต่คุณรู้จากอีกคนนึงซึ่งเป็นคนใหม่ หรือคุณรู้จากคนเดิม แต่เขาเล่าใหม่ บางครั้งคุณอาจจะได้ข้อคิดแนวคิด หรือสิ่งที่เป็นประโยชน์แตกต่างกันก็ได้ ดังนั้นอย่าบอกว่าฉันรู้เรื่องนี้แล้ว ลองรับฟังดูก่อน จงเป็นคนฟังให้มากกว่าเป็นคนพูดค่ะ ข้อที่ 2 อย่าพิสูจน์ว่าคุณเก่งเสมอไป บางครั้งการพยายามแสดงให้ทุกคนเห็นว่าคุณเก่ง อาจจะทำให้คุณถูกมองว่าคุณเป็นคู่แข่ง คุณอวดดี หรือคุณเป็นศัตรูกับเขาค่ะ การที่คุณแสดงออกว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณก็ใช้ทักษะของคุณเพื่อพัฒนางานของคุณ ทำงานของคุณให้ดีในหน้าที่ที่คุณได้รับผิดชอบ ไม่ต้องไปเก่งแล้วก้าวก่ายงานของคนอื่น ไม่ต้องไปเก่งแล้วอวดดี ยังไงซะ สังคมไทยของเราก็ยังชอบคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนเสมอ ดังนั้นต่อให้คุณเก่งแค่ไหน ก็ไม่ต้องไปพิสูจน์ตัวเอง ไม่ต้องไปโอ้อวดกับใครนะคะ ข้อที่ 3 ทำเป็นไม่รู้บ้าง เพื่อคนอื่นเขาจะได้อธิบายเรื่องนั้นๆให้คุณฟัง เพราะบางครั้งไม่ใช่ว่าทุกเรื่องที่คุณรู้ อาจจะรู้ไม่จริง หรือคุณอาจจะรู้มาครึ่งๆกลางๆ หรือคุณอาจจะรู้ทั้งหมดแล้วก็จริง แต่การที่คุณทำเป็นว่าคุณรู้ทุกอย่าง คุณก็จะไม่มีทางได้รู้อะไรเพิ่มค่ะ ดังนั้นการที่คุณทำเป็นไม่รู้บ้าง คนอื่นเขาก็จะได้อธิบาย ได้บอกเทคนิค ได้บอกวิธีการ พูดง่ายๆ เขาก็จะได้เผยไตออกมาบ้างค่ะ คุณเองก็จะได้แนวคิดใหม่ๆ ได้ไอเดียที่สร้างสรรค์ หรือแม้กระทั่งมันอาจจะได้ความคิดเดิม แต่ว่าการตอกย้ำซ้ำๆกับคุณอีกรอบหนึ่งในสิ่งที่คุณรู้แล้ว คุณก็จะยิ่งจำมันได้แม่นยิ่งขึ้น เห็นหรือยังล่ะคะ บางครั้งไม่ต้องบอกไม่ต้องอวดว่าตัวเองรู้ทุกเรื่อง ทำเป็นไม่รู้บ้างก็ได้ ข้อที่ 4 ใช้ความเงียบให้เป็นประโยชน์ คนที่พูดน้อย เขามักจะดูมีพลัง ดูน่าเกรงขามมากกว่าคนที่พูดมากๆค่ะ ดังนั้นจงอ่อนน้อมถ่อมตน จงอยู่ในเวของคุณ พูดง่ายๆ ถ้าเป็นการวิ่งก็คือวิ่งในลู่ของตนเองค่ะ ไม่ต้องพยายามไปอวดดีหรือแข่งขันกับใครนะคะ คุณเห็นหรือยังแล้วคะว่า การแกล้งโง่แล้วได้ดี สิ่งเหล่านี้คนฉลาดเขาทำอยู่เสมอ หนึ่งในตัวอย่างของคนที่ฉลาด แต่ว่าแกล้งโง่แล้วก็โดดเด่นที่สุดที่ครูเก๋ได้เกริ่นเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรก คนคนนั้นก็คือวอร์เรน บัฟเฟตต์ค่ะ นักลงทุนชื่อดังของโลก ในช่วงแรกๆของอาชีพ บัฟเฟตต์เขามักจะทำตัวเรียบง่าย แต่งตัวธรรมดา ไม่พูดจาหรูหรา และก็มักจะทำให้คนอื่นคิดว่า เขาว่าเป็นแค่นักลงทุนธรรมดาตัวน้อยๆคนหนึ่งที่ดูไม่มีพิษสงอะไร แต่เบื้องหลังนะคะ เขากลับเป็นนักคิด นักวิเคราะห์ที่เฉียบแหลม เขามีความคมคายและเขาใช้โอกาสจากการแกล้งโง่ เพื่อศึกษาคู่แข่ง เพื่อเรียนรู้จุดอ่อนของการตลาด เขาวางแผนกลยุทธ์ในการลงทุนที่ชาญฉลาดและแม่นยำ จนในที่สุด วอร์เรน บัฟเฟตต์กลายเป็นมหาเศรษฐีที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก นี่เป็นตัวอย่างว่าการไม่แสดงความฉลาดออกไปหมดทุกอย่าง บางครั้งก็เป็นกลยุทธ์ที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ ยังมีอีกหลายคนเลยนะคะ ที่เขารู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูด เมื่อไหร่ไม่ควรพูด การที่คุณแกล้งโง่ มันไม่ได้หมายความว่าคุณต้องทำตัวว่าไม่รู้เรื่องไปซะหมด แต่มันหมายถึงการที่คุณรู้ว่าเมื่อไหร่ที่คุณควรจะเงียบไว้ และเมื่อไหร่ที่คุณควรจะแสดงความคิดเห็นหรือว่าพูดออกไป และเมื่อไหร่ที่คุณควรจะปล่อยให้คนอื่นประเมินคุณต่ำกว่าความเป็นจริง ถ้าคุณเริ่มนำแนวคิดนี้ไปใช้ คุณจะพบว่าตัวคุณสามารถเข้าใจโลกได้มากขึ้น คุณจะได้รับโอกาสดีๆ โดยไม่ต้องแข่งขันให้เหนื่อย และคุณสามารถควบคุมสถานการณ์รอบตัวได้อย่างชาญฉลาดด้วยค่ะ อย่าลืมว่าโลกนี้ไม่ได้ต้องการคนอวดดีอวดเก่ง ความอ่อนน้อมถ่อมตนก็ยังคงเป็นเรื่องที่สำคัญ และแน่นอนค่ะ ครูเก๋เชื่อแน่ว่าในสถานการณ์ต่อๆไป คุณจะแกล้งโง่เพื่อให้ตัวของคุณเองได้รับโอกาสดีๆ และประสบความสำเร็จนะคะ หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชันไว้นะคะ เพื่อรับแรงบันดาลใจและแนวคิดดีๆ ที่จะช่วยให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ง่ายขึ้นค่ะ และถ้าคุณมีข้อคอมเมนต์อะไร เห็นด้วยหรือไม่กับคลิปนี้ สามารถพิมพ์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ เวลาที่เพื่อนๆคนอื่นผ่านเข้ามาเจอคอมเมนต์ของคุณ เขาจะได้รับประโยชน์จากคอมเมนต์ของคุณไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ